สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ให้ปุ๋ยทางใบนะคะ โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ อันนี้เราก็หมักไว้ ขวดนี้นานแล้วนะคะ น่าจะเป็นเดือนแล้ว นะ นี่นะคะ เราก็เตรียมน้ำ นะคะ แล้วก็นี่เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปเลย นะคะ โอเคฟังนี้ดีกว่า อันนี้กะเอานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คน ให้จุลินทรีย์กับน้ำ เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็นำไปรดผักเลยนะคะ อันนี้ เราก็จะมารดแปลงผักของเรา อันนี้ผักกำลังงามเนาะ ใบอ่อนๆอยู่เลยนะคะ เนื่องจากมันเป็นปุ๋ยทางใบเนาะ ถ้าเราลดลงไป เราก็ลดตรงที่ว่ามัน โดนใบด้วย แล้วก็ ลดช่วงเช้านะคะ เพราะว่ามันจะโดนแสงแดด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะทำปฏิกิริยาได้ดีกับพวกแสงแดด นะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสังเคราะห์แสง นะคะ อันนี้เราก็ลดผักลดประมาณ อันนี้ลดแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสะดวก บางทีก็อาทิตย์ละครั้ง บางทีก็ไม่มีเวลาก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง นะคะ ในการลดแปลงผักของเรา อันนี้ปลูกผักแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็จะหว่านหว่านเม็ด ทิ้งไว้มันก็ก็เลยเกิดแบบสเปะสปะไป นะคะ เราไม่ค่อยมีเวลาได้มามาปักชำมันนะคะ โอเค นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้ใช้ ไว้ใช้งานเองนะคะ เพราะว่าหนึ่ง ประหยัด ลดค่าใช้จ่ายได้แล้วก็สองก็ที่อันนี้คือสำคัญนะคะ เพราะว่าเราชอบกินผักแบบปลอดสารอยู่แล้ว เราปลูกกินเอง เราก็เลยใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะคะ ที่ได้จาก ไม่ใช่สารเคมีประมาณนั้นนะคะ กินเองมั่นใจนะคะ ปลูกกินเองมั่นใจ ผักกำลังเขียวงามนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ